เพื่อน อี พี นี้นะคะจะพาทุกคนไป ดูการขุดมัน มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเลเนี่ยแหละ <laughs> มันฝรั่งเล จะพาไปดูการขุดมันฝรั่งนะคะ ไปดูกันว่าขุดยังไง วันนี้จะขุดทั้งแถวเลยนะ อันนี้คือต้นมันฝรั่ง
Oh no!
No! เริ่มจากการถอนต้นมันด้านบนออกให้หมดก่อนนะคะ เคลียร์ทางให้โล่งก่อน พันธุ์สีแดงอันนี้นะคะ เรียกว่า Red Pontiac ก็ เป็นพันธุ์ที่นิยมกันในสหรัฐอเมริกาค่ะ ปลูกง่าย ตอนเก็บก็คือต้องเอาโคลนออกให้หมดค่ะ อันไหนยังมีดินเกาะอยู่ก็พยายาม เอาออกนะคะ แล้วเราก็จะไปล้างกันอีกทีหนึ่ง เห็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ฝรั่งที่นี่นิยมทานมากกว่าหัวใหญ่อีกค่ะ ขายได้ราคาดีกว่าด้วย เราก็ต้องแยกเก็บไว้เพื่อขายแยกต่างหากค่ะ
Probably. You take this big one, now see,
พ่อสาสอนว่า
there's an eye,
Uh-huh.
อย่างหัว นี้นะคะเอาไป
there's an eye,
I uh-huh.
ปลูกต่อได้ตั้งสี่ต้นเลยทีเดียว
there's an eye.
Yeah.
ต้นหนึ่งก็ทำได้อีกประมาณ
So what you do is cut the
It's the eye.
สิบห้าถึงยี่สิบ
potato probably in about four pieces.
หัวเลยค่ะ
So you
Oh, so this one.
มันแดงนะ ก็ขุดกันมาได้แล้ว พลาสติกสีดำที่เห็นนี้ก็เป็นระบบให้น้ำของเราค่ะ
ดึงอย่างเดียวเลย So you keep the big one for us? <laughs>
What's that weigh?
It's so big.
Three pounds?
Wow.
I'm gonna,
<laughs> Right?
no, I'm gonna display it.
Yeah, yeah. You should do, yeah.
Bird. That's amazing.
Also you take, yeah.
I bet it's three pounds.
หลังจากนั้นเราก็เอามาล้างค่ะ เอาน้ำฉีดๆนั่นแหละ แช่น้ำไว้ก่อนสักสิบนาที แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาน้ำฉีดๆมันก็จะสะอาด อันนี้ก็พร้อมกินแล้วค่ะ นี่เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ Russet Potato พ่อสามีก็ถอนรากออก มันฝรั่งชนิดนี้นะคะ คนที่นี่นิยมเอาไปทำเป็นเฟรนช์ฟรายส์เพราะว่าหัวมันจะมีความยาวและใหญ่ค่ะ ได้เฟรนช์ฟรายชิ้นสวยๆ วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ ถอนต้นมันด้านบนทิ้งก่อน แต่มันฝรั่งชนิดนี้นะคะ จะมีลูกคล้ายๆ ลูกมะเขือเทศเล็กๆ อยู่ด้านบน ซึ่งมีพิษนะคะ กินไม่ได้ แล้วก็ต้องเก็บออกให้หมด พอเราเห็นแบบนี้ก็เลยไปค้นหาดูนะคะ ปรากฏว่ามะเขือเทศกับมันฝรั่งเนี่ย เป็นเครือ Family เดียวกันค่ะ บางคนนะคะก็เอาไปทาบกิ่งให้ด้านบนเป็นมะเขือเทศ ด้านล่างออกเป็นมันฝรั่งนะคะ ก็จะเรียกว่า pomato หรือว่า tomtato ค่ะ ผลผลิตนะคะ คุณพ่อสามีบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วหัวมันจะเล็กกว่านี้ ปีนี้ถือว่าหัวใหญ่สวยงามมากค่ะ
You get these in this, in the pail
อ่าฮะ
with the others,
อ๋อ
and they squished and they
นี่ อันนี้ดึงขึ้นมา อันที่ปลูกไว้ยังยังไม่หายไปไหนเลยเห็นไหม เขาก็จะตัดมาชั้งหนึ่งแบบเสี้ยวหนึ่งเนี่ย แล้วก็ปลูกเข้าไป หลังจากนั้นมันก็โต ออกลูกออกหลาน เป็นมันที่ขุดมาใหม่นะ มันก็จะมีอันที่เน่าอยู่เหมือนกันนะ มันจะเป็นอันที่อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ใต้ต้นมัน เพราะว่ามันจะชื้นกว่าเพื่อน เนี่ยแล้วมันก็จะ เราก็จะทิ้ง ถ้า มันปนไปกับมันที่เราขุดมันก็จะทำให้ทั้งล็อตเน่านะคะ ต้องคอยดูดีๆนะ เอาต้นมันไปทิ้งกันก่อน ถ้าใช้เครื่องขุดมันก็ง่ายนะคะ ถ้าที่เห็นฝรั่งเขากินกันก็จะเป็นมันที่ขุดด้วยเครื่องนะ หายากที่เป็นขุดดีแบบเราอย่างเงี้ยไม่มีใครทำนะเหนื่อย
Try, try not to rub the skins. But, you know, most just try to get all the dirt. Most of these top ones goes pretty good.
Yeah, if you just get that one, we'll dig the lower ones.
หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ถุงนี้นะคะ ชั่งให้ได้ห้าพาว เราก็จะขายห้าเหรียญค่ะ อ๋อ ตอนนี้ยังขายแพงอยู่นะคะ เดี๋ยว ต่อไปขายไม่ออกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวลดราคาทีหลัง ตอนนี้ยังขายแพงได้อยู่ ที่ตลาดนะคะ ก็ห้าพาวเขาก็ขายประมาณ สองเหรียญกว่า เราก็ขาย ห้าเหรียญ นะคะ ไปชั่งเรียบร้อยแล้ว ห้าพาวก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่ก็ มัดถุงแล้วก็พร้อมขายค่ะ